ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี คนไทยเราแต่ละคนรู้จักประโยชน์ส่วนรวมของชาติ รู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ผลการปฏิบัติของเรานั้นจึงเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถกำจัดและป้องกันภัยต่างๆมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ แม้จะมีศัตรูคิดร้ายบุกรุกคุกคามอย่างหนักหนาเพียงใด เราก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักว่าความสมัครสมานสามัคคีของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรักษาไว้ให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป หากเรามีความประมาท เราแตกสามัคคีกันเมื่อใด เราก็จะเป็นอันตรายย่อยยับลงเมื่อนั้น ไม่มีใครอื่นที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
จังหวัดอ่างทองจัดประชุมสรุปผลศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยมีผู้เสียชีวิตเพียงหนึ่งคนเกิดอุบัติเหตุ ยี่สิบสอง ครั้งสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการขาดวินัยในการขับขี่ การจราจรสายเอเชียขาเข้าแน่นประชาชนนักท่องเที่ยวแห่กันเดินทางกลับกรุงเทพมหานครใช้ความเร็วได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถยนต์เสียหลักหมุนชนเสาไฟฟ้าอย่างจังโชคดีได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวภาคค่ำท้องถิ่น เอ ซี ที วี News อ่างทอง สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมอนันต์เอี้ยวสุวรรณ จังหวัดอ่างทองจัดประชุมสรุปผลศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีผู้เสียชีวิตเพียงหนึ่งคน เกิดอุบัติเหตุ ยี่สิบสอง ครั้ง สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการขาดวินัยในการขับขี่ ที่ห้องประชุมโพธิ์ทองศาลากลางจังหวัดอ่างทองชั้นสองอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานการประชุมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีนายรณชัยจิตวิเศษรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนายรัฐศิริทลังศรีปลัดจังหวัดอ่างทองนางสาวชมัยพรอำไพจิตหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอ่างทองนายวินัยอ่ำรัศมีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอ่างทองพร้อมส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องในอำเภอทั้งเจ็ดอำเภอทหารตำรวจเข้าร่วมประชุมชี้แจง ซึ่งสำหรับยอดอุบัติเหตุในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมามีการสรุปตัวเลขการเกิดอุบัติเหตุจำนวน ยี่สิบสอง ครั้งผู้บาดเจ็บจำนวน ยี่สิบสาม คนและเสียชีวิตจำนวน หนึ่ง คนโดยสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการขับขี่ที่ไม่เคารพกฎจราจรโดยประเภทรถที่เกิดอุบัติเหตุ สำหรับจังหวัดอ่างทองทั้งหมดเป็นรถจักรยานยนต์โดยทางจังหวัดอ่างทองมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์พร้อมบังคับใช้กฎหมายเข้มทุกพื้นที่และยังได้ติดตั้งสัญญาณไฟในจุดเสี่ยงที่มีการเกิดอุบัติเหตุอยู่เป็นประจำเพื่อความปลอดภัยเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ใช้เส้นทางผ่านจังหวัดอ่างทองในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ปรับแผนไว้ตอน มันมีสภาพตำรวจเพราะมันกระแทก
จังหวัดอ่างทองจัดโครงการอบรมการดูแลสุขภาพกายใจแบบองค์รวม
ที่มาเจอลูกศิษย์ตัวตนนี้ตรงนี้
ที่ห้องประชุมอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทอง นายวีรวุฒิปุตระเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดโครงการอบรมการดูแลสุขภาพกายใจแบบองค์รวม โดยมีนางทักษานิพรปุตระเสนีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองนายรณชัยจิตวิเศษรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนายรัฐศิริทลังศรีปลัดจังหวัดอ่างทองนายศักดาบรรดาศักดิ์นายอำเภอเมืองอ่างทองพร้อมประชาชนจากหลายสาขาอาชีพเข้าร่วมโครงการนางทักษานิพรปุตระเสนีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าชมรมแม่บ้านมหาดไทยได้ตระหนักถึงปัญหาสุขภาพการจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนในปัจจุบันจึงได้จัดโครงการทำโครงการนะครับสุขภาพกายใจแบบองค์รวมจังหวัดอ่างทองเพื่อให้เข้ารับการอบรมนำความรู้วิชาพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพระดับปฐมจักระ มาเสริมในการดูแลสุขภาพของตนเองและสามารถนำความรู้ไปใช้ดูแลช่วยเหลือผู้อื่นได้ โดยมีวัตถุประสงค์นะครับคือเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำความรู้ของพลังกายทิพย์มาช่วยในการดูแลสุขภาพแบบผสมผสานกับแพทย์แผนปัจจุบันให้มีให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมนำความรู้ไปดูแลสุขภาพกายใจของครอบครัวและญาติได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะโดยการอบรมดังกล่าวมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนหนึ่งร้อยคน ได้รับการอนุเคราะห์จากคุณย่าเยาวเรศบุญนาคและคณะเป็นวิทยากรโดยไม่คิดค่าตอบแทนใช้ระยะเวลาในการอบรมหกวันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
ต้องดูแลคงใครไม่มีใครอยากไปทานอาหารที่เป็นพิษ มีพิษเจือปนนะครับ สองคงไม่มีใครไป ดูดอากาศที่มีมลภาวะ ออกกำลัง
การจราจรถนนสายเอเชียขาเข้าหนาแน่นประชาชนนักท่องเที่ยวแห่กันเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครใช้ความเร็วได้เพียง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้สื่อข่าวได้รายงานสภาพการจราจรบนถนนสายเอเชียหมายเลข สามสิบสอง ผ่านจังหวัดอ่างทองตั้งแต่บริเวณอำเภอไชโยรอยต่ออำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีถึงอำเภอเมืองอ่างทองรอยต่ออำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาการจราจรมีประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาและนักท่องเที่ยวภาคเหนือในช่วงวันสงกรานต์ต่างเริ่มทยอยกันเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครแล้วเพื่อพักผ่อนก่อนเริ่มทำงานหลังจากวันหยุดยาวโดยมีจำนวนรถยนต์สะสมหนาแน่นใช้ความเร็วได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าในช่วงเย็นถึงค่ำจะมีปริมาณรถยนต์สะสมเพิ่มจำนวนมากขึ้นด้านปั๊มแก๊ส แอล พี จี ที่อยู่ในเขตอำเภอไชโยได้มีประชาชนนักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างนั่งพักรอรถตู้โดยสารสาธารณะที่ตนเองนั่งโดยสารมานะครับหลังจากได้หยุดพักเติมแก๊สเพราะวิ่งรับผู้โดยสารมาหลายร้อยกิโล จนต้องต่อแถวรอเพื่อเติมแก๊สกับรถยนต์ส่วนตัวเป็นแถวยาวและต้องใช้เวลานานพอสมควรเนื่องจากปั๊มแก๊ส แอล พี จี มีน้อย โดยรถยนต์จะมีการชะลอตัวเป็นระยะตามทางแยกทางโค้งตามคอสะพานและบริเวณบ้านหุ่นเหล็กตำบลตลาดกวดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นร้านที่ตั้งโชว์หุ่นเหล็กและงานศิลปะที่ทำจากขยะรีไซเคิลที่ได้รับความนิยมของประชาชนจนเจ้าของร้านเกรงว่าจะทำให้การจราจรติดขัดจึงได้ขึ้นป้ายประกาศหยุดสองวันซึ่งบริเวณดังกล่าวมีรถชะลอตัวจนส่งผลให้มีรถสะสมเป็นทางยาวกว่า สาม กิโลเมตรเนื่องจากนักท่องเที่ยวต้องการที่จะแวะจอดรถเพื่อเที่ยว ช่วงขากลับส่งผลให้จราจราจรติดขัดสะสมต่อเนื่องแต่เคลื่อนตัวได้ดีบริเวณต่างระดับอ่างทองไปจนถึงรอยต่ออำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้นำป้ายประชาสัมพันธ์เส้นทางเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดสายเอเชียให้เลี้ยวเข้าตัวเมืองอ่างทองผ่านไปยังอำเภอป่าโมกตรงไปสี่แยกกำนันดิเลกและตรงไปสี่แยกวรเชษฐ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อเดินทางมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครเป็นเส้นทางเลี่ยงการจราจรในช่วงรถหนาแน่นและทำให้การเดินทางคล่องตัวต่อไป มาข่าวมาดูข่าวอุบัติเหตุกันบ้างนะครับรถยนต์เสียหลักหมุนชนเสาไฟฟ้าอย่างจังโชคดีได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ที่บริเวณแยกป่างิ้วตำบลสารแดงอำเภอเมืองอ่างทองร้อยตำรวจโทอนุรักษ์ร้อยเวรสอบสวนสภ.เมืองอ่างทองได้รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุรถกระบะชนเสาไฟฟ้ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสองรายจึงได้เดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัย เมื่อถึงที่เกิดเหตุพบรถกระบะแคปสี่ประตูสีดำหมายเลขทะเบียนกไก่คควายสี่หนึ่งสี่สี่อ่างทองอยู่ในสภาพด้านข้างฝั่งคนนั่งได้รับความเสียหายทั้งแถบมีเศษกระจกเกลื่อนถนนส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บพลเมืองดีได้นำส่งโรงพยาบาลอ่างทองไปก่อนหน้านี้เป็นชายสองคนได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ได้เล่าให้ฟังว่ารถยนต์คันดังกล่าวได้ขับมาจากตัวเมืองอ่างทองและได้เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอวิเศษชัยชาญเมื่อถึงที่เกิดเหตุตนเองได้ยินเสียงเหมือนอะไรกระแทกอย่างจังจึงได้ออกมาดูก็พบว่ารถยนต์คันดังกล่าวได้ชนกระแทกกับเสาไฟฟ้าและจอดนิ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทองซึ่งไม่ทราบเหมือนกันว่าสาเหตุของรถเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าได้อย่างไร ทางด้านร้อยตำรวจโทอนุรักษ์กล่าวว่าสำหรับสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้โชคดีที่ผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งได้ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลอีกครั้งว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเพื่อที่จะดำเนินตามตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป มาติดตามที่ราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุวพันธ์ประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ กันครับ หมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ไก่บ้านราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์ศูนย์แผงละ เก้าสิบ บาท เบอร์หนึ่งแผงละ แปดสิบ บาท ปลานิลราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท คะน้าคะน้าต้นราคากิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท แตงกวาราคากิโลกรัมละ สิบหก บาท ผักชีราคากิโลกรัมละ สามสิบ บาท และมะนาวเบอร์กลางนะครับ หนึ่งร้อย ผลต่อ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท คุณผู้ชมครับบริษัทอ่างทองเคเบิลทีวีให้สิทธิพิเศษกับลูกค้าจ่ายค่าบริการไฮอินเทอร์เน็ตแบบรายปีฟรีค่าประกันเราเตอร์ สองพัน บาท จ่าย สิบเอ็ด เดือนใช้บริการได้ สิบสอง เดือน อัปเกรดความเร็วจาก ยี่สิบทับเจ็ด เมกะไบต์เป็น สามสิบทับสิบ เมกะไบต์ฟรีตลอด หนึ่ง ปี สามารถขอทดลองใช้แพ็กเกจ สามสิบทับสิบ เมกะไบต์ได้ หนึ่ง เดือน เพื่อการตัดสินใจ โดยเสียค่าบริการเท่ากับแพ็กเกจ ยี่สิบทับเจ็ด เมกะไบต์ สนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง เริ่มวันนี้สุดคุ้มกับ เอฟ ที ที เอช ใยแก้วนำแสง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนองความต้องการของลูกค้าที่ชอบอัพ หนึ่ง แพ็คสุดคุ้ม ยี่สิบทับเจ็ด เมกะไบต์ เพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน สอง สามสิบทับสิบ เมกะไบต์ เพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน และแพ็คคนชอบอัพ สิบห้าทับห้า เมกะไบต์ เพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน สนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะครับในเวลาในเวลานะครับ เก้านาฬิกา สิบสี่นาฬิกา หนึ่งทุ่ม เที่ยงคืน และตีสี่ อีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ ซี ที วี นิวส์ สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ ผมอนันต์ อิ่วสุวรรณ และทีมข่าว เอ ซี ที วี News ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ